นี้มันมีหลายกระแสว่าตัวยักษ์ ยักษ์น่านปักกิ่งบางคนบอกตัวเดียวกันแต่บางคนบอกเฮ้ยคนละตัวของที่ อบต.บุญเลิกปลูกมีมั้งไหมตัวอย่าง กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาอยู่ที่แปลงสวนไผ่เศรษฐกิจ นะตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยบ้านเขาเรียกตรงนี้บ้านอะไรนะคลอง คลองตะเพชรอ่านนเจ้าของอยู่เนาะ คลองปิงเนาะอันนี้คือเรามาเยี่ยมชมแล้วก็มารีวิวว่าเขามีอะไรกันบ้างเพราะว่าท่านนี้นี่เขาเรียกเป็นเป็นตำนานของการทำไผ่อีกคนหนึ่งมาไปชมนะอันนี้ก็กาแฟนะพอดีเขาเลี้ยงกาแฟก็กินซะหน่อยกาแฟกาแฟอบตนะโอเคเราไปดูกันหน่อยไป อ้าวสาดไปดูที่นี่สองคนนี้เป็นตำนานเลย อ่าอันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของก่อนเราเป็นคนมามาเที่ยวสวนเขาอ่าท่านอบต.บุญเลิกครับ อีกคนหนึ่งเจ้านายกำลังรับโทรศัพท์คนนู้นแพนไปหน่อยคนนู้นเป็นคนรับเงิน อ่าคนนู้นคุณมะนาวนะอ้าวนี่ช่วยแนะนำหน่อยว่าไผ่ตรงเนี้ยคืออะไรชื่ออะไรเรียกอะไรกันบ้างใช้ประโยชน์อะไรอ่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับเป็นไผ่ปักกิ่งนะครับ
อ๋อปักกิ่ง
ซื้อมาจากสวนที่สุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีกอละ สามพัน บาท อ่าซื้อมาจำนวน ยี่สิบ กอนะครับ ก็คือแถวเนี้ย ปลูกครั้งแรกเลย
อ๋อ
ครั้งแรกเลยเมื่อประมาณ
อ๋อ
สิบกว่าปีที่แล้วเกือบยี่สิบ ปีครับ
แต่ก่อนกิ่งละสามพันนะตัวนี้ไผ่ปักกิ่งกิ่งละสามพันโอ้โห
ครับผม
นี่อันนี้ก็คือเราเรามาใช้ประโยชน์เรื่องอะไรครับตัวนี้
อ่าเรื่องของหน่อครับ
อ๋อเรื่องของหน่อ
เรื่องของหน่อเรื่องของใบใบทำชา
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ลำ
อ่า
ลำก็อ่าทำเรื่องฟากไม้ไผ่
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ที่กอใหญ่ที่สุดที่สามารถโชว์ได้ อยู่ตรงไหนครับหรือว่าบริเวณนี้แหละ
อ่า อยู่บริเวณเนี้ยครับด้านหลังนี้ครับ
ไปดูกันหน่อยนะขอดูหน่อยที่มันใหญ่ๆประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยหน้าตามันแบบไหน อันนี้คือแถวนี้คือปักกิ่ง
ครับ
ไหนดูหน่อดูหน่อ
ไผ่ครับเพราะว่าเราตัดทำกิ่งพันธุ์ทุกปี
อ๋อ
ทั้งปี
อ่า
ครับ
ว้าวเอาไหนที่พอโชว์ได้ที่เราจะพอมองเห็นเนี่ย
อันนี้จะเป็นกอใหญ่
นี่นะ
ครับ
อ๋อนี่กอใหญ่สุดประมาณน่าจะแปดนิ้วมั้ง เจ็ดแปดนิ้วเนี่ยคุณ แปดนิ้วน่าจะได้เนาะ
กิ่งตัวนี้
เออนี่แปดนิ้ว สวยนี่
คือหน่อเขาจะอร่อยมากแล้วก็ไม่มีเสี้ยนนะครับตัวนี้
อ๋อหนอมอร่อยไม่มีเสี้ยน
ครับ ดองกรอบ
ครับครับ
เอ่อเป็นตัวหนึ่งที่สุดยอดในบรรดาหน่อไม้ครับหน่อไผ่ คือเวลาตัดมาสามารถใช้มีดบางๆเล็กๆตัดได้เลย
อ๋อ
แล้วหน่อจะขาวหน่อหน่อจะ
อ๋อครับ
กินแล้วมีความรู้สึกนุ่มแล้วก็กรอบ
อ๋อ
กรอบติดปากเลยครับ
อ๋ออ๋อเราห่างๆกันเพื่อว่าต่างคนต่างกลัวโควิดกันนะไม่ใช่ว่า <laughs> ให้ห่างๆกันเพื่อว่าเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขานะครับอ่านี่คือไผ่ปักกิ่ง นะครับไผ่ปักกิ่งชื่อชื่อชื่อสมัยก่อนนี่ก็ก็ยังไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงเนาะปักกิ่งเนาะ
ครับ
ปักกิ่งอ่าทีนี้ทีนี้ตัวนี้มันมีหลายกระแสว่าตัวยักษ์
เป็นชื่อเดิม
ยักษ์น่านปักกิ่งบางคนบอกตัวเดียวกันแต่บางคนบอกเฮ้ยคนละตัวของที่ อ่าอบต.บุญเลิกปลูกมีมั้งไหมตัวอย่าง
ครับตัวนี้เป็นช้างน่านได้จากเกษตรจังหวัดน่านครับเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้ว
อ้าวนี่อีกตัวหนึ่งแล้วตัวที่สอง
ครับ ครับ
โอ้อย่างนี้มีมีข้อมูลชัด
อันนี้ได้ได้มา
ดูหน่อย
ได้ได้มาตอนไปส่งกิ่งพันธุ์ไผ่ครับ
ดูหน่อยเลย อ๋อดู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 หน่อยนี่ช้างน่านไม่ใช่ยักษ์น่านนะช้างน่าน เออผมเห็นมีของมติชนเขาทำตลาดอยู่พักหนึ่งใช้คำเนี้ย
ใช่ครับ
มติชนนะ
ผมซื้อช้างน่านมาปลูก
อ่านี่นี่นี่
ตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่น
อ่าอ่านี่
ก็คือปลูกออกมาก็เป็นหน้าตาเดียวกันกับไผ่ปักกิ่ง
อ้าวงั้นสรุปได้ไหมตัวเดียวกัน
ครับซื้อครับซื้อครับซื้อมาต้นละสี่ร้อย
จะ จะ จะสรุปแล้ว เหรอ
ซื้อมาต้นละสี่ร้อยตรงนี้ยี่สิบต้นเหมือนกัน
อ้าว นี่แสดงว่าอายุอายุประมาณโดยประมาณแปดปีเก้าปีสิบปีได้ไหม
สิบสองปีครับประมาณเนี้ย
โอ้โห
คือของเราไม่โตเพราะว่าเราจะทำกิ่งพันธุ์ตลอด
ทำกิ่งพันธุ์ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอันนี้อันนี้ปักกิ่งอันนี้ช้างน่านจบสองไปอีกตัว
ช้างน่าน แล้วก็ไจแอนท์แบมบู
ไปไปดูไปใจแอนหน่อย นี่แหละเอาให้ชัดวันนี้นะอบตเตรียมเลยนะ <laughs> ไม่เตรียมแล้วคนนี้เขาเซียน นะ เซียนแต่ก่อนนี่โอ้โหใครพูดว่าตัวเดียวหรือต่างกันนี่นะมึงเอ้ยรับโทรศัพท์หรือว่าโดน โดนสมัยนี้เขาเรียกคอมเมนต์เนาะไม่ไหวเลย เอาตัวนี้จริงๆ
บู
ใจแอน นี่คือใจแอน
ได้มาจากพี่สมบัติต้นละเจ็ดร้อยชุดแรกยี่สิบกอเหมือนกันครับพี่สมบัติที่อยู่กาญจนบุรี
อ่าแถบไซโยก
มีที่มาที่ไปทุกที่ครับ
อ่าแถบไซโยกเนาะ
ครับ
อ่านี่นี่นี่ใจแอนผมมองนะขออนุญาตบอกเลยนะสามตัวตัวเดียวกันครับอบตว่าตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันครับ
อ่ะชัด
อันนี้ยักษ์เมืองน่านครับ
อ้าวอีกตัวหนึ่งแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่อันนี้เอาเอามาอีกทีไล่ไหมลักกี้นี่ปักกิ่งอันที่สองตรงนี้เราเรียกว่า
ยักษ์เมืองน่านที่มาใหม่ ช้างน่าน
ช้างน่าน
ช้างน่านอันนี้คือ
ใจ
ไจแอนท์
ใจ
แอน
แบมบู
แอนตัวผมบอกว่าปักเออตัวนี้คือตัวเดียวกันทั้งสามนะ
อ่า
ทางนี้ก็ยืนยันว่าตัวเดียวกันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวอะไร
อ่าไผ่ช้างน่านช้างเมืองน่าน
ยักษ์น่านยักษ์น่าน
ยักษ์เมืองน่าน
อ่ายักษ์น่าน
ยักษ์เมืองน่าน
อ้าวไปดูที่ยักษ์เมืองน่านแบบไหน
นะครับ
โอ้ยดูหน่ออันเดียวกันนี่
เหมือนกันค่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อมาจากหน้ามิซู
อันเดียวกัน
จังหวัดน่าน ร้านที่เขาขายต้นไม้ต้นละสี่ร้อยโดยเอ่อ
อ๋อ อ๋อ สมัยนั้นนี่กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสิบสิบสองสิบสามปีเหมือนกัน
รุ่นเดียวกันที่กำลังตื่นเต้นพูดง่าย
กำลังตื่นเต้นครับ
นี่นี่นี่นอนอเผื่อบางคนมือใหม่อยากเห็นว่าแล้วนอล่ะโถเอ้ยมันไม่ต่างกันหรอกนี่
หลังจากปักกิ่ง นี่ก็มีหน่อ
มีให้เห็นเลยอันนี้ไม่ต่างกันครับสรุปแล้วนะสี่ตัวครับที่ชัดๆนะสี่ตัวนี่ยืนยันจากเจ้าของที่ปลูกมาทุกพันไอ้ผมก็ปลูกครับแต่ผมปลูกกอเดียวนี่ก็ปลูกเป็นแถวเลยแล้วดูความเจริญเติบโตตัวเดียวกันหมดเลย
ก็ด้านหลังก็จะเป็นแปลงไผ่นะครับแปลงพันธุ์เป็นร้อยไร่ครับ
อ่า โอ้โหตัวอย่างหน่อยตัวอย่างหน่อยหน้าฝนนี่เราต้องออกตัวด้วย
แปลงพันธุ์ ครับ
เหมือนผมอะทางนี้ไม่ออกตัวแต่ผมจะบอกก่อนว่าก็ธรรมดาเนี่ยหน้าฝนมันจะแบบนี้แหละมันไม่เหมือนกับหน้าแล้งๆที่จะเลี่ยมแป๊ดเลยอ๋อนี่แปลงแม่พันธุ์
ครับ
โอ
คือตัว้นี้จะไม่ปล่อยให้โต
อ่าอ่า
ออกมาจะตัดยอดตอนอย่างเดียว
นี่ครับนี่ครับนี่คือเขาทำแม่พันธุ์ทำกิ่งพันธุ์ขายเป็นอาชีพเลยอ่านี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวมาดูกันตอนเอาต่อมาแนะนำหน่อยปีปีหนึ่งเนี่ยเอาอย่างปีหนึ่งทำเยอะไหมครับนี่การตอนกิ่งปักกิ่งเนี่ยปีปีหนึ่ง
ห้าหกหมื่นกิ่งครับแล้วก็ชำห้าหกหมื่นเหมือนกัน
ก็แสดงว่าออกจากแหล่งนี้เป็นแสนอือหือนี่คือแหล่งผลิตเลยนะทีนี้ที่อย่างที่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดใครตามทันนะคุณจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็แหล่งนี้เป็นแหล่งใหญ่นะครับได้ส่งออนไลน์ไหมหรือไม่เอาเลยให้คนมามาที่นี่
ไม่ไม่ส่งครับมีคนทำเฉพาะคนพื้นบ้านทำเราก็ให้ประโยชน์เข้าไป
อ๋อไม่งั้นก็อย่างว่าให้เขาได้กินมั่งอ่านี่นี่เน้นขายส่งไม่มีออนไลน์ถ้าเกิดใครจะซื้อเล็กๆน้อยๆไม่มีมันต้องเข้ามานะมันต้องเข้ามาเลยแล้วเขาขายเป็นล็อตใหญ่พูดง่ายเมื่อกี้คุยแล้วนะปักกิ่งยักษ์น่านช้างน่านไจแอนท์ตัวเดียวกันถ้าใครมีแล้วไม่ต้องไปหาใหม่เพราะว่าจะได้ประหยัดแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะอันนี้เราบอกแล้วแล้วนี่คนที่เขาปลูกมาสิบกว่าปีก็บอกนะครับแล้วเขาก็ซื้อมาทุกตัวมาปลูกเนาะเอา
ครับให้เขาส่งไป คือคือตอนเนี้ยตอนที่ปลูกไผ่ใหม่ๆเนี่ยผมก็อยากมีทุกสายพันธุ์
อ่า เออเออ
สายพันธุ์ที่แพงๆที่ยักษ์ยักษ์อ่าพอเจอโฆษณาก็ไปซื้อมาหมดซื้อมาทุกสายพันธุ์น่ะเพื่อให้เรามีก่อนเขาเพื่อจะผลิตสายพันธุ์ก่อนเขาแต่พอปรากฏว่าซื้อมาแล้วมันก็อ่าเป็นอย่างที่เห็นเสร็จปุ๊บอ่าเราก็ยังไม่หยุดซื้อนะครับทุกวันเนี้ยตัวใหม่ๆที่เข้ามาเราก็ซื้อทุกตัวเหมือนกัน
อ่าอ่า อ่า อ่า สรุปว่าตัวเดียวกันนะเอาตรงนี้นะเราฝากฝากของปิดคลิปนี้ไว้ว่าเรื่องของตัวไผ่ยักษ์ไจแอนท์แล้วก็ตัวช้างน่านยักษ์น่านตัวเดียวกันหมดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงกลมด้วยตอนนี้อยู่กับสวนของคุณบุญเลิกสวนไผ่เศรษฐกิจที่ชลบุรีครับขอบพระคุณครับปิดคลิปนี้ครับ